ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรว่าไง
<laughs> ลาวค่ะอาจารย์ลาว
ตอนนี้อยู่ในถ้ำเลย
อ้าว
ไม่ได้เอาหนังสือมาแต่คิดว่าไม่โทรมาแล้วให้เลขธูปไปแล้วงวดที่แล้วให้ดอกหลังถูกเลย เสียดายมาก
เหรอคะ
476เลย
เข้าบนเข้าล่างเหรอคะ
เข้าบนเข้าล่างเลยที่ออกเลย476เลยอ่ะ
47 49
476เลยมันออก479กระดกหัวมันก็ถูกกันดิ
ค่ะ
ที่พระอาจารย์เลี้ยงไก่เนี่ยเห็นไหมเล่า
ค่ะ
แต่ไม่ถูกหรอก <laughs> ไป บอกเขาบอกถ้าหวยออกตัวนี้จะเลี้ยงไง
<laughs> ค่ะ <laughs>
แต่ให้เบิ่งแล้วรวยไปเบิ่งแล้วรวยถูกนะ
ค่ะ
เนี่ยเซียนน้อยไม่ได้ให้ไปเบิ่งแล้วรวยให้ไปสองดอกเลย
อืม
ให้ไปสองดอกเลยดอกหลังถูกเลย
โอ้ยทำไมให้ไม่เหมือนกัน
<laughs> ก็เอ๊ะมันเยอะแล้วเนาะก็เลยไม่ให้เบิ่งแล้วรวยก็ถามเบิ่งแล้วรวยเอาทูบ้
เยอะก็ให้มาได
ไปดอกไหมบอกกันมาเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วเผื่อใครจะซื้อก็ซื้อเขาก็ซื้อโอ้โห
ค่ะ
มาแม่นเลย เดี๋ยวมัน จะให้เลขธูปแล้วก็เลขคำนวณจากเบอร์
ค่ะ
เอาเลขธูปนั่นแหละมั้งนะ
ค่ะได้
เอาเลขธูปแล้วเอาของเซียนน้อยที่ว่ามีหวยลาวแม่นไหม
แม่นค่ะงวดที่แล้วเข้า49เต็มเลย
เข้า49เลยเนาะ
ค่ะ
เหมือนกับ47ด้วยไม่ใช่เหรอ
47มันเป็นงวดก่อน
นะ
ค่ะ
เหมือนพระอาจารย์ได้ยินว่า49 47นั่นนะมาไอ้ว่าโอ้โหเซียนน้อยแม่นนั่นดูเลยว่า เข้าทั้งสองหมายเลขเลย
ค่ะของเซียนน้อยบางครั้งก็เป็นออกตัวกลับ เข้าเรื่อยแหละเข้าบ่อย ค่ะ
อันนี้ ให้เอา09นะเอาไว้ครับเป็นเลขล่าง
09เลขล่าง
นะ ใช่
ติดศูนย์
แล้ว เลขทูปมันได้093ไง
093
แล้วจะหาอะไรมาแทรกเป็นหลักร้อยก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็กลับ9นะเป็น6ด้วยนะ
093 063เนาะ
093นะให้มันไปอยู่เลขข้างบน
ค่ะ
เลขหลัง แล้วก็09นะให้เป็นเลขหน้าข้างล่าง แล้วก็จะหาหลักร้อยอะไรใส่ จากนั้นก็หรือจะเอาของมัน3ตัวนั้นใส่ของมันเองก็ได้
เอาสามตัวเลยค่ะอาจารย์
เนี่ยก็มันก็มี3ตัวของมันอยู่แล้วไงน่ะ
ค่ะ093เนาะ
ใช่093ถ้าจะตัดเล่นก็แบบอีกงวดที่แล้วนะจุดได้
ค่ะ
479เลยออก476เลยไหมน่ะ
ค่ะโอ้ยเสียดาย
ส่งงูไปเห็นไหมได้ดูไหม
เห็นอยู่ค่ะ
<laughs> เจอจ้าเอง <laughs> เขาเรียกงูอะไรทางไอ้นนเรียกงูอะไรเนี่ย
<laughs> งูเขียว
งูเขียวอะไรตัวมันแดงล่ะ
งูเขียว อะไรไม่รู้ถ้าเห็นใกล้ๆก็จะรู้อยู่หรอกมันหางไหมหรือไม่ไหมแค่นั้นแหละ
โอ้ยไม่งูเขียวอะไรตัวเท่าขวดกระทิงแดงนั่นน่ะ
นั่นแหละ น่าจะเป็นงูเขียวแหละ
เขาเรียกงูเห่าหมางูเห่าอะไรเนี่ย
เหรอไม่รู้แล้วหนูคิดว่าเป็นงูเขียว
ไม่ใช่งูเขียวแล้วงูตัวออกสีทอง
<laughs>
ตัวออกสีทองทองลายคาดทองลายคาดทองทองเหลือง
ค่ะ
แต่ทางนี้เขาเรียกงูเห่าหมานะแต่มัน
เหรอ
ทางงูเห่าหมามันจะแดงเลยออกแดงทองนี่มันน่าจะอยู่ในถ้ำมากแต่เลือกเพิ่งจะลอกคราบมานะช้านะไอเราก็ตกใจ
ค่ะ ตัวอ่อน
ถ่ายรูปเลยปุ๊บเลย
ค่ะ
ส่งไปให้เดี๋ยว
ลาวนี่ ลาวพัฒนานี่ตัดข้างหน้าก็คือ9009
ใช่
90แล้วเลข คำนวณน่ะชุดหนึ่งคืออะไรคะ
เลขคำนวณมันได้มา808ไงก็เลยไม่ให้เลขคำนวณมันจะสับสนกันให้แต่เลขทั่วไป
อ๋อเอาแต่เลขธูป
แต่ท่านนึกว่ามา0ก็ของจะไม่ได้08ไง
ค่ะ
มา09ก็เลยให้เลขทูปเลยเผื่อเลขทูปแม่นไง
ค่ะ
ให้เลขทูปแม่นก็นึกว่าของเจนน้อยมีอะไรก็เอาใส่หลักร้อยไปนะ
06 ค่ะ
ใส่หลักร้อยจาก9นะจาก9ก็ใส่หน้า9นะใส่หน้า9หน้า6นะ93หรือเอาอะไรใส่ไปข้างหน้าไปแค่นั้น ก็ตัดเอกนั่นมันออกก็เอกนั่นมันมาออกเลขหลักพันไปแล้วอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เลขหลักพันเลข4ตัวไปแล้วอ่ะ
มันเข้ากันอยู่ของเซียนน้อยวันนี้มี3มี4
น่าสี่มันน่าจะมาได้เหมือนกัน
ค่ะหรือจะเป็น490
แล้วแต่ FC เขาเลือกเอาเชียน้อยก็ลงไปเถอะนะ
เนาะ แต่ว่ามันเข้ากันแล้วนี่9339ค่ะ
ก็มันได้มาอย่างนั้นอ่ะเจอธูปมาเราจุดเลย
ค่ะ
ก็ลองไม่เอาเลขคำนวณเลยเอาเลขธูปเลย
เอาแค่เลขธูปก็พอเนาะอาจารย์
ก็ยัง ไงที่จะพูดไปจะหาว่าโอ้พระอาจารย์ทำไมไม่ส่งมาทั้งสองดอกก็กลัวมันจะเยอะนะพอละถูกมันเป็นแบบนี้
ค่ะ ลังเล
นี่แหละมันลังเลแล้วไอ้มัน FC มันก็คอยว่าจะว่าเยอะไงเราก็เกรงใจคนซื้อนะ
ค่ะมันเป็นลังเล ค่ะ กลัว
เราคนทำแล้วก็เกรงใจคนซื้อนะ
กลัวคนซื้อ หมดตังค์เยอะ
มันลังเล
ค่ะหลายตัวก็หมดตังค์
เยอะไง อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ถ้ำก็จะให้เลขเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ว่าจะโทรไปหาที่ถ้าไม่โทรหาก็เราก็พิมพ์ไลน์ไม่เป็นด้วยไงถ้าพิมพ์ไลน์เป็นก็จะพิมพ์ไปบอกเซียนน้อยก็พูดคนเดียวเลย
ค่ะ
<laughs> นั่งคุยคนเดียวแล้วเหมือนกับไอ้คำชะโนดนะ
ค่ะ
คำชะโนดก็มีเพื่อนคุยนะ ดูให้เบิ่งแล้วรวยไปเนี่ยเข้าไปเข้ารายกลุ่มไง
อ๋อ
ไม่ได้นั่นเบิ่งแล้วรวยเข้ารายกลุ่ม
เข้าไลน์กลุ่ม เบิ่งแล้วรวย
ฮะ
เบิ่ง
ไปโชคดีไม่ใช่เลยเนาะโชคดีไม่ใช่เลยนักท่องเที่ยวมาจากนครสวรรค์เนาะโยม
ค่ะ เอา ถ้างั้นก็ไม่รบกวนอาจารย์เนาะเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
เขากลับ เนี่ยเขากลับแล้วก็กลับแล้วคุยอีกหน่อยได้
ค่ะ
คุยอีกหน่อยก็ได้เขากลับแล้ว
เพราะว่า นักท่องเที่ยวมาเที่ยวโอ้น่าจะหนาวเนาะ
วันนี้ไม่ค่อยหนาวเหมือน2-3 วันก่อนหนาวมากเที่ยวน้อยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยไงเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนไปแถวแถวใกล้ๆแถวนี้แหละ เดินทาง นิดหน่อย เข้าๆออกๆแถวบ้าน
ไปหา ไอ้คนนอนป่าไปหาใครแถวนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยววันที่16เอาหวยไทยไปอีกสักหมายเลข2หมายเลขเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะโทรไปหาเองแล้วนะ
ค่ะ
หรือไลน์มาก็ได้ตอนว่างแต่กดไลน์ติ้งงองมาทั้งหน่อยไลน์เป็นมันจะไปยากอะไรหรอก
ลายเป็นอยู่เผื่อมี
พระอาจารย์มันไลน์ไม่พิมพ์ไม่เป็น
น่าจะมีตัวเลขมาเพิ่มใช่ไหมคะ
น่าจะเพิ่มจากเลขหรือ2เลขประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เผื่อมันมาจะเสียใจอย่างไอ้221อีก
นั่นแหละ
เผื่อเข้า
ช็อตสุดท้ายเนี่ยชอบมานะ
ใจ
ชอบ
แต่เราวันนี้ก็มั่นใจ09เหลือเกินเงินของเราได้08
มั่นใจ0990ค่ะ
ล่างนะ
ข้างล่าง
ถ้าเลขทูปไม่ก็6นะ ข้างหลังก็อย่าลืมกระดก9กระดก6ด้วยนะ
ค่ะ ถ้างั้นก็จะ
กระดก6 กระดก9ด้วยนะ
โชว์ตัวเลขให้ FC ดูก่อน ค่ะ อาจารย์ถ้า อันนี้ก็ไม่รบกวนแล้วนะ เอาแค่นี้
ก็ขอให้ FC นะเนี่ยตามหลวงพ่อเนี่ย เราตามที่หลวงพ่อ บอกเนี่ยนะเลขทูปมันได้มาอย่างนั้นนะเมื่องวดที่แล้วแต่ไม่ได้ลงไงนะ
ค่ะ ค่ะ
ดอกที่สองไม่ได้ลงแต่ดอกแรกไป ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเหล้าเข้าไปเลี้ยงไก่เหล้าบุหรี่กล้วยอะไรที่มันแค่มันหาได้เนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็บอกเหมือนเดิมว่าถ้าเข้าก็เลี้ยงเหมือนเดิมนะขอให้เข้าอะนะ
ค่ะให้เข้าดีกว่า
จะ
<laughs>
โชคใจมันมาแล้วขอให้เข้าจุดดอกเดียวนะจุดเทียดอกเทียดอกนี่ปล่อยคำนวณถ้าคำนวณมาคือมาด้วยกันก็มันมาล่างมาหน้ามาหลังก็
ค่ะ
ค่อยวันศุกร์ก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ค่ะค่ะ
วันนี้วันพฤหัสเนาะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะ
วันนี้วันศุกร์ <laughs> วันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> เอาขอให้
ค่ะ ค่ะ
FC โชคดีมีชัยเลยเนาะก็ลุ้นกัน2 ทุ่ม
ค่ะ
โชคดีเจริญพรจ้าเจริญพรเลยเนาะ
สาธุค่ะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพระอาจารย์ กะ จบแล้วเนาะค่ะ ที่นี่ก็มาต่อของ ลาวพัฒนาของเซียนน้อยค่ะ ปังไม่แพ้ใครเนาะงวดบางหันก็แตก4994ได้ค่ะ วิ่งเข้าบนเลยเข้าบนเข้าล่าง เพราะว่า4กับ9ให้ไปงวดที่แล้วค่ะงวดที่ วันที่8ที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกตัวเน้นนะคะ นี่ ของเซียนน้อยแตก4994ค่ะ แต่วิ่งรูดเข้าค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง ค่ะ แล้วก็เข้าก็ตามต่อ งวดมือนี้นะคะ งวดของวันนี้เลยของเซียนน้อยพารวย ให้มาแบบนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่10เซียนน้อยพารวยให้วิ่ง3กับ4ค่ะ ให้วิ่งไปที่3กับ4ตัวใดสิมาเซียนน้อยก็ยังบ่หูเนาะ ค่ะ แต่ว่าเน้นให้อยู่เด้ค่ะ เจาะให้3 4แล้วก็39ค่ะ แต่ตัวอื่นๆกะเอาเด้อค่ะ เอาคือกันนั่นละเห็นบ่ล่ะ งวดที่ผ่านมาเสี้ยนน้อยบ่ได้ว่องโตมันออก มันก็ยังออกเนาะค่ะ ตัวเจาะบ่ออกออกตัว ที่บ่เจาะตัวร่องเนาะค่ะ งวดนี้ก็คือกันเสี้ยนน้อยก็ว่า ให้เอาทุกตัวค่ะ โดยเฉพาะตัวเจาะอย่าลืมกลับเนาะค่ะ ตัวเจาะนี่อย่าลืมกลับเป็นอันขาด ถ้าบ่กลับนี่อาจจะพลาดเนาะค่ะ อาจจะพลาดได้ ฉะนั้นแล้วเราต้อง เอาทุกตัวแล้วก็ตัวเน้นอย่าลืมไปกลับด้วยค่ะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดเวลาหวย ออกมาเป็นตัวกลับเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยก็ขอตัว พอกันไหมรุ่น2 ทุ่มเนาะค่ะ 2 ทุ่ม ครึ่งรู้ผลรู้กันว่าจะแตกหรือไม่แตกค่ะ